เอออืม อืม เกม Roblox แล้วกัน อีอี โอ้ยเปิดซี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 ดไม่ใช่ รอรอรอแป๊บ เพิ่งกลับมาจากโรงเรียนนะครับเลยมาทำตอนเย็น มาเล่นแมป Pet Simulator ดีบอ น่ากลัว อ่าน่ากลัวน่ากลัวมากๆ Cameraman เลยนี่ ถ้าคลิปตัดไปก็ไม่ต้องสงสัยนะครับพื้นที่ไม่พอนะครับ โอ้ได้ยินเสียงคนโอ้ my god what the hell โอ้ Zero man hey yo what the fuck no skibidi dop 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 yes yes skibidi dop รีบรีบ ตูมตูมตูมขอกดส้วมนะครับไอ้ ยี่ขี้โถส้วม เพราะอะไร No I'm dead No What แนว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 มีนี่ด้วย สกิลฮาเลต ว้าว โคตรเท่เลยนี่อ้าว มาแล้วได้เวลาตายแล้วพวกโง่ มาตายกันให้หมดเลย ยิงจากที่สูง ได้เปรียบโว้ย ตะฟักไฟไหม้ มามามายิงเลยยิงไอ้ยิงเลยยิงเลยยิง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 อ้า อ้าตายแล้ว What the hell Skibidi dop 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 yes yes อ่านี่ตัวอะไรวะน่ะ Skibidi dop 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 yes yes Skibidi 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 ผมกำลังจะตายโอ้แป๊บนึงปิดเพลงแป๊บ ว้าว แล้วยังไม่เกิดเลยอะ What ตัวหยัง โอ้โปรแน่นอน ตัวอะไรวะน่ะ เย้เกิดแล้ว จริง อ่ะไปไหนแล้วไม่ โอ้เดี๋ยวอยู่ ยิงมาดิ ปังปังซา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 โอ้ my god ซาซาไม่ซาแล้วพี่ โอ้ ตึงมากเลย อ้าวโดนแย่งยิงหมดเลยอ่ะสกิลีโดมีด ขอฟันหน่อยไอ้ ซิงซุงซัง กดสู้มากดหัวไม่ตัน กดรวบไม่ทันโอ้ my god เอา โอ้ what the hell อืม อืม มาแล้ว มากายกันให้หมด ก็แทงหน่อยอ้ายโอ้ อะซุงซังซิงซึง อะซุงซังซิงซึงแตกหนึ่ง แตกซะด้วยเออโอ้จะตายแล้วไปทำอะไรพี่บ่าโอ้ตายตัวอะไรฆ่าอ้ายเนี่ย ออกแป๊บหนึ่ง มาในคลิปผมมาเล่นแมป Pet Simulator F ไม่ใช่ X ด้วยเหรอ F อู้โลกเล่นแบบตึงๆอ่ะ ล่าไข่อาฆาต What the hell อันนี้ใช่ไหมอ่ะ ว้าว ว้าวทุกคนดูนี่ว้าว What the hell บ้านหมาคืออะไรอ่ะ No please get up No อย่าไปเขี่ยเขี่ย อย่าไปเหยียบมันเดี๋ยวแหลกหาทั้งหมดเลยนะ เฮ้ยมีด้วย สุมีใจ What you want do Where are you อ้าวไม่ได้อ่ะ ว่างมันทุกอันเลยอ่ะ อืมมันดีที่สุดเอาดีแล้วกัน What the fuck เพิ่งมาเหรอไอ้ ซื้อเลย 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 ซื้อให้หมด ซื้อเลย จะมีตัวเดียวเลยครับ เอาซื้อได้ละ ซื้อรัวๆ อ้าว no โอ้สายทะเลไม่จำกัดเหรอ อืม เยอะ What อย่าบอกนะว่าเราเปิดได้ อู้ โอ้ ใช้เจมเปิดได้ครับทุกคน ร้อยล้านไดมอนด์ ตัวอะไร อืม ใช่ ขอเปิดหน่อยครับ What is that? ตัวระดับ Epic เท่าไหร่มันจะได้นี่โอ้ สิบร้อย Exclusive man เนอะไม่โก เหลือแปดอัน นี่ตัวอะไรนี่ ว้าว ได้ตัวใหญ่สักตัวมั่งแหละ อืม แหลก อืม ได้ตัวชายนี่ด้วย เดี๋ยวแหลกแหลกแหลกไม่ใช่ละ อันนี้ไม่ใช่ Pet Simulator X นะ ของปลอมนะครับทุกคน แหลก เดี๋ยวออกแป๊บนึงออกเข้าใหม่ เราออกมาแล้วนะครับ เมื่อกี้เข้าเซิร์ฟออกเซิร์ฟหลายรอบปักเลยไม่ใช่ รอบเดียวเองนะ อืม รอนานตึงๆเอ้ย สวัสดีนะนี่ welcome to F that game อืม มันเซิร์ฟเดิมเลยอ่ะ อืม อืม เย้ ในที่สุดผมก็มีตัว mythical แล้วนะครับ ตึง no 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 what the hell นี่เธอมาพร้อมสูตร อืม ไม่ได้ตัวใหญ่สักตัวเลย ดวงอะไรมันจะกระจอกขนาดนี้เนี่ย เปิดทั้งหมด มันแหลกทุกคนมันแหลกมาก สัตว์เลี้ยง อ่ะ no เย้ในที่สุดก็ไม่ค้างแล้วไปแล้ว What the fuck ติดอะไรวะเนี่ย ดื้อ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 ต้องได้สักตัวมั่งแล้วนะ อืมมันจะสักตัวตัวใหญ่ไม่ได้ร้องไห้ฮ่า ได้แล้ว อยากได้ อยาก รีบไปเร็ว ก่อนที่เรากำลังจะโดนความแหลกซิดหยอแน่นอน อืมแหลกแหลกแหลกปิด What Titanic gift อ้าวดอนดอ Oh my god นั่งได้ไหม โอ้ โอ้ what the hell what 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 wait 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 what หยุด ผมได้หมาร้อนมาแล้วครับ เปิดไปเลยแปดอัน อ้าวโกเด่น ตัวเหยอะ เปิดมาหลายรอบไม่เห็นเจอเลย เย้ คลิปนี้ก็อาจจะนานหน่อยนะครับโอ ได้ตัวใหญ่ไหมนะ อืมไม่ได้ รีบไปดิครับรออะไรเออเดี๋ยวมันแหลก แหลกแล้วหลุดหลุด วัด หืม มันควายอ่ะ ไม่มีอะไรเลย